มันก็เลยมีการมองกันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องการเมืองหรือเปล่าก็คือมองว่า1สวเนี่ยชุดนี้4ปีของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์หลังเลือกตั้งปี62เนี่ยไม่เคยอภิปรายเลยนะ
ครับ ด้วยมาตราเดียวกัน153ไม่เคยเลยแต่รอบนี้รัฐบาลทำงาน4
ไม่มีเลยใช่ครับไม่มีเลย
เดือนจะเอาเลย
4เดือนเอาเลย คุณกิติศักดิ์บอกว่าถ้าทำไม่ดีนี่วันเดียวก็แพงไปแล้ว นานไปแล้ว
อ๋อ ฮะแปลว่ายุคก่อนอาจจะดีจนไม่ต้องอภิปรายแหละฮะ 4 ปีเนี่ยนะฮะ
ใช่ฮะ แล้วเขาก็เลยบอกว่าครั้งนี้อาจจะเป็นการอภิปรายทิ้งทวนแล้วก็มองว่าเป็นเรื่องการเมืองหรือไม่เพราะว่าสวชุดเนี้ยนะฮะมีรัฐธรรมนูญล็อกไว้ว่าห้ามรับตำแหน่ง2ปีหมายความว่าพอพ้นจากวาระไปแล้วนะฮะ
ฮะ ครับ พี่ก๊อฟคือจริงๆมันมีอยู่2คำนะที่ใช้สวอภิปรายคำว่าทิ้งทวนพี่ก๊อฟพูดมาแล้วคำหนึ่งอีกคำหนึ่งคือเช็คบิล
ครับ เช็คบิล
มันเป็นคำคุ้นหูมากเลยนะเวลาจะอภิปรายแล้วทำไมมันต้องทิ้งทวนกับเช็คบิลเพราะว่าท่านก็ไม่ได้ยุ่งการเมืองอีก2 ปีอยู่แล้วอ่ะพี่ก๊อฟ
ครับ จริงๆอันเนี้ยมันก็เลยมีคำที่3ที่คุณอ๋องพูดตอนต้นคือวางบิลก็คือว่าเราต้องไม่ลืมว่าการตั้งรัฐบาลชุดนี้มันเหมือนกับมีดีลพิเศษมาเป็นรัฐบาลข้ามขั้ว
ฮะ อืม ครับ
นะครับเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้ชนะเลือกตั้งแต่มาเป็นรัฐบาลและเป็นนายกใช่ไหมครับก็เลยมีดีลที่เป็นดีลลับลังกาวีดีลพิเศษอะไรพวกนี้
ครับ อ๋อ ครับ
ทีนี้ตอนหลังๆนี่มันเริ่มมีข่าวว่าเอ๊ะดีลเนี่ยมันจะถูกล้มหรือเปล่าเพราะว่า
ที่คุยกันไว้จะเป็นไปตามสัญญาไหม
มีการไปจับสังเกตเอ๊ะท่าทีพรรคก้าวไกลไม่เห็นอภิปรายเรื่องคุณทักษิณเลยพูดน้อยมากนะฮะคนที่บุกชั้น14ก็กลายเป็นประชาธิปัตย์ซะอีก
ครับ ฮะ อืม
ประชาธิปัตย์ก็เป็นพรรคอะไรพร้อมร่วมอะไรอย่างนี้นะฮะเอ๊ะสุดท้ายจะกลับมาจับมือกันหรือเปล่าแล้วก็พอสวหมดวาระเนี่ยคือการเมืองจะกลายเป็นเรื่องของสสคือสภาล่างหมดเลย
ครับ อืม สสทันทีเลยฮะ
ก็เขาจะเปลี่ยนนายกเปลี่ยนตัวอะไรเขาก็โหวตกันเองแล้วไม่ต้องใช้เสียงสวแล้วใช่ไหมครับก็เลยเอ๊ะต้องมีการตีกันส่งท้ายวางบิลว่าให้อย่าลืมนะถ้าเบี้ยวมีโดนนะหรือเปล่า
ไม่ต้องใช้เสียงสวแล้วในรอบถัดไปเนี่ยนะฮะ อืม ฮะ อ๋อก็คือเหมือนพูดให้เรื่องมันไปค้างเอาไว้ก่อนด้วยแต่โดยปกติถ้าเกิดเวลาแบบนี้อย่างถ้าเป็นฝ่ายค้านทำเขาไปยื่นเรื่องผ่านองค์กรอิสระผ่านปปชผ่านศาลด้วยอันนี้จะคล้ายๆกันไหมพี่ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเขาจะทำอันนี้แล้วเขาจะยื่นรอเลย
ฮะ
สมมุติว่าเรื่อง ดิจิตอลวอลเล็ตเรื่องพลังงานเรื่องอะไรพวกนี้นะครับถ้ามีอันไหนที่สุ่มเสี่ยงผิดกฎหมายเขาอาจจะยื่นค้างไว้
ครับ อืม
เพื่อที่จะไล่บี้ถ้าเผื่อมีการเบี้ยวสัญญาเบี้ยวดีลกัน
ฮะ อ๋อก็เลยวางบิลเอาไว้ก่อน
ใช่
และเดี๋ยวเช็คนะถ้าเกิดคุณไม่ทำตามดีลเดี๋ยวเช็คบิลอีกทีหนึ่งก็ได้
ใช่ใช่นี่แหละครับ
อ่ะนี่แหละท่านผู้ชมครับให้รอจับตาดูดีๆนะครับเรื่องคุณทักษิณฮะที่สวอะไรอยู่เรื่องของการอภิปรายของสวเนี่ยเรื่องอื่นไม่รู้แต่2เรื่องนี้เรื่องคุณทักษิณกับเรื่องพรบดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยนะฮะเอาแน่
ครับ ใช่ครับ เอาแน่ <laughs> นะฮะทีนี้เรื่องคุณทักษิณเนี่ยต้องยอมรับว่าหลังจากที่คุณแทนนะฮะ
สสชัยชนะเดชเดโช
กรรมาธิการตำรวจเนี่ยนะฮะคุณชัยชนะเดชเดโชเนี่ยไปบุกชั้น14 บุกโรงพยาบาลตำรวจแล้วเนี่ยหลังนั้นก็เงียบไปนะ
ฮะ ครับ ฮะ
เงียบไปเหมือนกับว่าตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้วแหละว่าทำอะไรไม่ได้รอเดือนกุมภา
ฮะ
นะครับซึ่งจริงๆมันยังมีช่วงเวลา อีกค่อนข้างยาวเป็นเดือนนะ
ครับอีกประมาณเดือนหนึ่ง
ปรากฏว่าคนที่มาจุดประเด็นกลายเป็นกระทรวง กระทรวงยุติธรรมซะอย่างนั้น
ฮะ
นะฮะกรมราชทัณฑ์มาแถลง
โดยราชทัณฑ์คือบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าจะอายุเยอะมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยซึ่งบังเอิญคุณทักษิณอายุ70กว่าเจ็บไข้ได้ป่วยพอดิบพอดีเลยฮะ
นะฮะ ฮะ พอดีพอดีกลายเป็นว่ายื่นขอพักโทษได้
ฮะ ครับ
แต่ก็มาอธิบายกระบวนการว่ากระบวนการขอพักโทษไม่ได้เริ่มจากตัวนักโทษเป็นการที่เริ่มจากตัวเรือนจำก็เหมือนกับชี้ช่องว่าเรือนจำพอว่าเรือนจำแล้วก็มาบอกว่าคุณทักษิณเข้าคุณสมบัติหมดเลย
ฮะ ผบ. เรือนจำจะต้องเป็นคนดูแลจัดการ ฮะ
ก็แสดงว่าเดี๋ยวทางผบ.เรือนจำเตรียมแล้วใช่ไหมฮะหรือยังไง
แปลว่าคุณทักษิณหรือญาติคุณทักษิณไม่ต้องทำอะไรเลยด้วยซ้ำไป
ไม่ต้องทำอะไรใช่
เดี๋ยวทางเรือนจำถ้าเกิดก็คือจัดการให้
ครับ ใช่ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมฮะก็มีเรื่องระเบียบแนวปฏิบัติเนี่ยนะครับโดยท่านรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์คุณสิทธิสุธีวงศ์เนี่ยนะก็บอกว่า
ครับ
คุณทักษิณเข้าเกณฑ์นะฮะดูจากหลักเกณฑ์เป็นผู้ต้องขังเด็ดขาดชั้นกลางสูงวัยเจ็บป่วย
ครับ
ถือเป็นเกณฑ์ได้เลยแล้วเรือนจำเนี่ยก็จะดูเรื่องผ่านเกณฑ์เองเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วใครเหมาะสมไม่เหมาะสมเห็นบอกว่าไปดูทางผบ.เรือนจำเลย
ใช่ครับ
ไม่ต้องถึงอธิบดีราชทัณฑ์ไม่ถึงรัฐมนตรีเลยนะฮะ
ใช่ครับก็คือว่าทางผบ.เรือนจำเนี่ยก็คือคล้ายๆว่าจะทำแผนแล้วก็เสนอชื่อมาแล้วก็จะมีคณะกรรมการระดับกรม
ครับ ฮะ
ก็จบเลย
โอ้
แต่ยกเว้นกรณีพิเศษถึงจะเป็นคณะกรรมการระดับชาติซึ่งจะเป็นประธานน่าจะเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่อันนี้น่าจะจบที่ระดับกรมเลย
ครับ โอ้โหแล้วนี่ท่านผู้ชมคือหลายคนก็ถามถ้าพักโทษทำเรื่องการเมืองได้ไหมท่านรองบอกก็แล้วแต่เลยถ้ามันไม่ได้ฝ่าฝืนอะไรฮะ
นะฮะ อืม
ก็มาให้ความเห็นมายุ่งการเมืองได้
ครับ
รวมไปถึงฮะ ที่บอกว่า E อง EM เนี่ยบางทีบอกอาจจะไม่ต้องใส่ด้วยซ้ำไปกำไรขึ้นอยู่กับดุลพินิจด้วยนะฮะ
อืม ใช่ครับเพราะว่าถ้าเรายังจำกันได้ตอนคุณเปรมชัยกรรณสูตรออกมาก็ไม่ได้ใส่กำไรนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาป่วยเป็นเบาหวานนะครับมีแผลชัดเจนนะฮะแต่อันนี้ก็ต้องไปดูว่ามีเหตุยังไงถ้าแต่ไม่ใส่
ครับ ฮะ ฮะ ครับ
นะครับ
อ่ะแล้วก็มีเนี่ยท่านผู้ชมฮะเรื่องพักรักษาตัวเกิน120วันตอนแรกจำได้ว่าจริงๆครบช่วงปลายปีและท่านทวีสอดส่องบอกว่าสักอาทิตย์หนึ่งแหละ
อ่า
หนังสือน่าจะมาถึงแต่พอต้นปีถามหนังสือยังมาไม่ถึง
ครับ
ถึงหรือยังฮะ
ครับก็คืออย่างนี้ครับไปครบ120วันใน21ธันวานะครับเพราะว่ากลับมาเนี่ย22สิงหานะครับมันก็มาวางเดิมก็เหลื่อมบ้าง31วัน30วันบ้างเนี่ยนะครับ
ฮะ ครับ ครับ
ปรากฏว่าก็มีการไปถามเพราะว่าระเบียบเนี่ยเขียน120วัน
ฮะ
นะฮะ120วันเนี่ยเขาก็บอกว่า เกินเนี่ยเกินได้กี่วันเพราะกฎหมายก็ไม่ได้บอกอีก
คือกฎหมายบอกแค่เกิน120รายงานต่อรัฐมนตรีแต่ไม่ได้บอกรายงานแล้วยังไง
ใช่ครับ หนึ่งไม่ได้บอกว่ารายงานแล้วยังไงสองไม่ได้บอกว่าเกินกี่วันถึงต้องรายงาน
โอ้โห
ตอนนั้นก็มีคนไปถามคุณทวีคุณทวีก็บอกว่าก็ไม่น่าจะเกิน7วันนะแต่ปรากฏว่าเลยไป16วันนะถ้าตามนี้เพราะว่านี่คือวันที่136
ครับ ฮะ
ที่มาบอกว่า เรื่องถึงรัฐมนตรีแล้วแล้วก็อยู่ต่อได้
โอ้เนี่ยฮะก็เป็นเรื่องที่น่าจะโดนฮะ
นะครับ